สวัสดีครับ ร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตหม้อทอดไฟฟ้ากันนะครับ ว่าตอนนี้ที่ร้านนะครับ หน้าร้านเนี่ยฮะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นยี่ห้อไฟคิงนะครับ นี่นะฮะขนาด ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อไฟคิงนี่นะฮะนี่ปลั๊กก็จะสามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับ ห้าจุดห้า ลิตร ตัวนี้จะเป็นอ่างเดียวนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟคิงนะครับ ข้างละ ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ อ่างคู่นะครับ นี่นะฮะ อ่างจะเป็นสองอ่างนะครับ แยกกันนะครับ เครื่องก็จะเป็นแยกกันนะครับ เสียบปลั๊กแยกกันนะครับ สองตัว นี่นะฮะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ไฟคิงนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ ซี ที ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นอ่างคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น หก ลิตรนะครับ ข้างละ หก ลิตรนะครับ เครื่องก็จะเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ แยกนะครับ ปลั๊กแยกนะครับ มีปลั๊กสองอัน ใช้ฝั่งไหนก็เสียบฝั่งนั้นนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเสียนะฮะเวลาเสียก็จะใช้อีกข้างหนึ่งได้นะครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่งฟรีนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวเดียวกันเมื่อกี้นะครับ ยี่ห้อ ซี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่งฟรีนะครับ ถูกมากครับ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษหน่อยครับ เป็นอ่างใหญ่นะครับ นี่นะฮะ อ่างจะมีความกว้างใส่น้ำมันได้ทั้งหมด สิบสอง ลิตรนะครับ ตัวนี้เต็มๆนะครับ ทอดเอ่อปลาตัวใหญ่นะครับ ได้หลายตัวเลยนะครับ ตัวนี้ขายดีมากครับ นี่ฮะ ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กแยกเหมือนกันนะครับ ปรับได้นะครับ จะมีทอดเฟรนช์ฟราย ทอดไก่ ทอดสเต็กนะครับ ก็จะมีความร้อนที่เหมาะสมนะครับ บอกอยู่นะครับ ตัวเตาก็จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ทุกรุ่นนะครับสนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลยครับ เราส่งฟรีให้ทุกรุ่นนะครับ มีประกันทุกตัวนะครับ ร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับ อยู่พระรามสองซอยท่าข้ามนะครับ สนใจยังไงมาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ